มีหลายคนบอกว่าอาจารย์ช่วยทำ วิดีโอสาธิตการออกแบบยันต์รูนให้หน่อยนะจริงๆในหนังสือเล่มนี้อาจารย์ให้ไว้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าบางทีเราเอาไปอ่านอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจหรือเปล่าไม่แน่ใจนะบางคนก็บอกว่างงเรื่องธาตุใช่ไหมครับงงเรื่องของธาตุเรื่องอะไรแบบเนี้ย จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรยากขนาดนั้นหรอกนะครับบางทีเรางงเพราะว่า <coughs> รูนบางอักษรนะครับพูดแบบนี้แล้วกัน รูนบางอักษรเนี่ยเขาจะมีพลังธาตุสองธาตุใช่ปะอย่างเช่น อะไรเดีย ออกิสอย่างเงี้ยนะครับออกิสนี่เป็นธาตุลม กับธาตุน้ำนะครับดังนั้นแล้วนะครับเขาเนี่ยสามารถที่จะคงอยู่ในพลังทั้งลมและน้ำได้ในเวลาเดียวกันเนาะเวลาออกิสไปเจอกับธาตุดินนะ อย่างเช่นสมมุติเป็นอูรุตอย่างเงี้ยนะครับทำลายไหม ไม่ทำลายถูกไหมเพราะว่ามีธาตุน้ำเนี่ยนะครับเขา support กับธาตุดินอยู่ คุณก็ไม่ต้องไปกังวลว่าอ้าวอาจารย์แล้วธาตุลมก็ทำลายกับธาตุดินมันไม่ทำลายกันเพราะว่าเขามีพลังของสองธาตุอยู่ในตัวเองเนาะธาตุลมก็จะเป็น หนึ่งในพลังของเขานะครับเท่านั้นธาตุน้ำก็เป็นหนึ่งในพลังของเขาดังนั้นนะครับถ้าตราบใดที่เขามีธาตุที่มา support กันแบบนี้ถือว่าไม่ทำลายเอาง่ายๆแบบนี้แล้วกันเนาะนะ รูนที่เขามีพลังสองธาตุเนี่ยนะครับคุณจะบอกว่าอ้าวอาจารย์มันไม่ตีอย่างนี้เหรอน้ำมาทำลายกับไฟ 50% อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าลม support กันก็บวก 50% นะ บวก 50% กับลบ 50% อะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่าไปตีความอย่างนั้นนะครับพลังมัน เรื่องของพลังอ่ะมันไม่ต้องตีความยากขนาดนั้นหรอกทุกคนนะครับเอาในส่วนที่เราเข้าใจว่ามันส่งเสริมกันยังไงเพราะว่าอย่างคนเรายังมีสี่ธาตุอยู่ในตัวเองเลยใช่ไหมนะครับการที่จะตีความว่าธาตุทำลายได้อย่างเงี้ยอย่างเช่นรูน อะไรดีอะ รูนน้ำกับรูนไฟอย่างเงี้ยโอเคเขาทำลายกันตรงๆแบบนั้นนะหรือว่าเป็นรูนดินน้ำใช่ป่ะรูนดินน้ำเช่นอะไร โอ้โหปากกาฉัน รูนดินน้ำเช่นเบรคคาน่าอย่างเงี้ยนะครับอุ้ย นี่อย่าง รูนดินน้ำเช่น เบรคคาน่าใช่ป่ะอันนี้เป็นดินน้ำนะครับ หรือ รูนดินน้ำไปเจอกับรูนลมไฟอย่างเงี้ยนะเช่น ตูริซาร์อย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นลมไฟ เนี่ยแบบเนี้ยถึงถือว่าทำลายกันเพราะอะไรนะ น้ำนะครับปะทะไฟลมปะทะดินไม่มีธาตุอะไรที่มาหนุนกันหรือมาอุ้มกันได้แบบนี้ถึงตีความว่าเป็นรูนที่มีธาตุทำลายกันนะครับเพราะฉะนั้นคนที่งงในเรื่องของธาตุรูนเนาะ น่าจะพอเอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ นะ หลังจากนั้นนะครับทำความเข้าใจกับเรื่องธาตุแล้วนะครับเวลาออกแบบเวทมนต์หรือทำยันหรือทำอะไรเนี่ยนะครับอย่าไปโลภอย่าไปใช้รูนเยอะนะบางคนโอ้โห ไปจับไปใส่5รูน6รูนถามว่า คุณน้อมนำพลังได้มากน้อยแค่ไหนนะครับตามความเชื่อในศาสตร์อักษรรูนเนี่ยนะครับหนึ่งอักษรเนี่ย นะครับมีพลังนะครับ ใน มิติต่างๆนะครับ ที่ค่อนข้างอาจจะเป็นในพลังจากห้วงจักรวาลพลังจากพื้นพิภพหรือพลังอะไรก็ตามอย่างเฟฮูนี่จะเป็นอะไรพลังจากใต้พื้นพิภพใช่ไหม นะนึกถึงสภาพแบบภูเขาไฟอ่ะที่มันปะทุขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเฟฮูก็จะออกไปในแนวนั้นนะ นี่ทำไมหาปากกาดีๆไม่ได้ด้วยดังนั้นนะครับ เราจะมองว่าการใส่อักษรรูนเยอะๆเนี่ยจะช่วยให้พลังมันยิ่งเยอะขึ้นเนี่ยมันบางทีมันเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับทุกคนมันเป็นความเข้าใจที่ผิดบางทีมันไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นแต่การที่เราใช้อักษรรูน เพียง 2-3 อักษรนะครับมาทำเป็นยันต์น่ะมันอาจจะส่งผลที่ดีกว่านะ พลังสอดคล้องส่งผลดีกว่าแล้วถามว่าอ้าวอาจารย์แล้วอย่างนี้อักษรเดียวมีพลังไหมก็มีนะครับแต่คนที่เขามาศึกษาในเรื่องของการ bindrunes หรือผูกยันต์รูนเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการพลังที่ในมิติที่มันหลากหลายขึ้นเนาะอย่างเฟฮูอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าเป็นอะไร โชคลาภเงินทองใช่ไหม การงานการทำงานนะสนับสนุนในเรื่องนี้แต่ถ้าเอาไปบวกกับรูนอื่นๆปั๊บมันจะได้พลังในมิติที่เพิ่มมากขึ้นเนาะอย่างคลิปที่แล้วอาจารย์อธิบายเรื่องอะไรสัญลักษณ์บลูทูธเห็นป่ะ เงี้ยนะครับ จะวาดยังไงให้เหมือน <laughs> สัญลักษณ์บลูทูธนะเดี๋ยวเอางี้ดีกว่า นะสัญลักษณ์บลูทูธนะครับที่ประกอบด้วยรูนฮากาวนะกับเบรคคาน่านะ ไปใหญ่แล้ว <laughs> สัญลักษณ์บลูทูธนะครับที่ประกอบด้วยรูนฮากาวนะครับกับเบรคคาน่าอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ เนี่ยนะฮะ เขาเพื่อต้องการให้ได้พลังเวทมนต์นะในสื่อสัญลักษณ์ที่เป็นพลังเวทมนต์ใหม่นั่นเองนะครับดังนั้นแล้วนะการที่เราจะใช้พลังของรูนเนี่ยให้ ประสบผลสำเร็จนะครับ 1 เข้าใจพลังนะครับน้อมนำอย่างถูกต้องนะรู้ว่าใน 24 ยันนั้นน่ะห้วงพลังของเขากำเนิดมาจากอะไรบ้างใช่ปะนะครับแล้วก็สามารถที่จะน้อมนำมาใช้ได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะอยากจะทำยันเกี่ยวกับเรื่องของเมตตานะถ้าเป็นภาษาของ บ้านเราก็อะไรเรียกเมตตามหานิยมใช่ไหมนะครับหรือว่า เพิ่มเสน่ห์เอางี้ดีกว่าทำยันเกี่ยวกับเพิ่มเสน่ห์นะครับ เพื่อใช้ในการเพิ่มเสน่ห์ให้กับตนเองนะ ยันเกี่ยวกับเพิ่มเสน่ห์เราก็ต้องแบ่งแล้วนะมันมีธาตุสองตระกูลใช่ไหมมีลมไฟเป็นอะไร ธาตุลมธาตุลมธาตุไฟนะเรื่องของเสน่ห์จะเป็น นาวดิสนะ นะครับจะเป็นนาวดิสเป็น เดี๋ยวนะโทษที ธาตุลมธาตุไฟมีนาวดิสนะ เรื่องของเสน่ห์นะครับถ้าเป็นธาตุดินธาตุน้ำก็จะเป็นเกโบเนาะ เกโบวุนโยอะไรอย่างเงี้ยนะพลังในฝั่งของธาตุดินธาตุน้ำเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเมตตาความ อ่อนโยนนะความสุภาพนะความรักสำอางหรืออะไรประมาณนี้นะอารมณ์มันจะแบบแผ่วๆเบาๆหน่อยแต่ถ้าเป็นธาตุลมธาตุไฟก็จะเป็นในชนิดที่ว่าเร่าร้อนต้องการรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นเสน่ห์ก็จะมี2แบบแล้วใช่ไหมวันนี้เรามาสาธิตกันในเรื่องของความเร่าร้อนแล้วกันเนาะ อย่างความเร่าร้อนเนี่ยเอานาวดิส <coughs> เอาเวทมนต์นาวดิสมาใช้จริงนาวดิสนี่เป็นเวทมนต์ที่ควบคุมยากนะอยากให้ฝึกสมาธิเยอะๆก่อนนะครับก่อนที่ใครจะเอาไปออกแบบหรือเอาไปใช้อะนะ จริงอะใส่ลมน้ำเข้าไปได้แต่ว่า ถ้าเป็นลมน้ำก็ เกโบก็ได้นะเอากิสเกโบเดี๋ยวใส่ได้นะครับเอาเกโบมาใส่ด้วยแล้วกันอ่ะนะครับตกลงว่าเราจะบาย3รูนนะครับเป็น เกโบนะครับ นาวดิสแล้วก็อันซุส ถูกไหม เนี่ยนะครับ3รูนเนี้ย ช่วย โอ้กูเอ้ย เลย10 นาทีไปแล้ว ไปตัดเอา นะสรุปแล้วนะครับอาจารย์ตัดสินใจว่าจะใช้3รูนแหละนะครับก็คือเกโบ นาวดิสแล้วก็อันซุสนะครับ เนาะอันซุสช่วยในเรื่องของการสื่อสารนะการประสบสายตาการพูดจาการเจรจากันการพูดคุยกันเสน่ห์ในเบื้องต้นนะครับใช้นาวดิสเป็นตัวคุมเสน่ห์ให้ทั้งเอา อันซุสด้วยแล้วก็เกโบด้วยเกโบจะเป็นในลักษณะความรักความใคร่นะครับ เสน่ห์เย้ายวนนะครับ ความเมตตานะการเจรจาปราศัยก็จะทำให้ smooth ขึ้นนะเกโบจะทำให้ smooth ขึ้นเอาแบบนี้แล้วกันนะเพราะนั้นตัวของ เสน่ห์ที่รุนแรงเนี่ยนะครับจะอยู่ที่นาวดิสละนะ สมมุติว่าเราบายนะใช้นาวดิสเป็นตัวตั้งนะครับอาจจะเอาอันซุดเข้ามาใส่เลยแบบนี้ก็ได้นะครับ เอาอันซุดเข้ามาใส่เลยแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ทีนี้ให้คงความเป็นนาวดิสไว้นะอย่าเอาเส้นอะไรไปขวางเขาเดี๋ยวเขาจะกลายเป็นรูนอย่างอื่นไปซะนะครับใส่เกโบเข้าไปนะครับ อาจจะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้เนาะใส่เกโบเข้าไปในลักษณะนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้แล้วนะครับเป็นหนึ่งยันที่ช่วยส่งผลในเรื่องของ เมตตา นะครับนี่วาดในกระดานไม่ค่อยสวยใช่ไหมถ้าคุณมีความสามารถก็เอาไปใส่อะไร โปรแกรมวาดให้มันสวยๆซะนะครับอะไรแบบนี้ไปเนาะ นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เกโบ อันซุส เกโบอันซุสนาวดิสนะครับเนี่ยนะครับยัน เสน่ห์นะครับ ส่วนในเรื่องของการอธิษฐานนั้นที่เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลแล้วแหละนะความตั้งใจความมุ่งมั่นมากน้อยแค่ไหนการศึกษาในเรื่องของศาสตร์อักษรรูนก็จะช่วยนำพาให้คุณสามารถที่จะนะครับประสบความสำเร็จในเรื่องของการ ออกแบบยันได้ในอนาคตเนาะ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยหนังสือเล่มนี้นะมีประโยชน์มากๆถ้าใครชอบชื่นชอบเรื่องนี้นะครับเอาไปลองศึกษาด้วยตนเองก่อนนะแล้วก็ลองติดตามทาง ช่องทาง ต่างๆของอาจารย์ดูนะครับลองเข้าไปดูในคลิปในลิงก์ใต้โปรไฟล์ดูก็ได้นะครับ